ถ้าผมบิ้วแนนจนแนนมีอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเอาดิเอาดิออกมากันเลย ออกมาเย้เลยเออบุกมาเลย
แบบพุ่งออกมาเลยนะ
อื่นไหม
พวกไข่
ก็พวกเตยพวกอะไรเงี้ยเผื่อเขาจะลงไปไหนกันไงไปหาอะไรกินไง
เต้ยยังไม่ลงมาเลยลงไปแล้วมั้ง
เอาก็ดีก็รีบไปไง
กลัวใครไม่มีอะไรเห็นหรอก
เอาแค่แง้มๆพอได้ปะ
จริงปะเนี่ย
ได้ไหม
เดี๋ยวกลัวเสียงมันดัง
โอ้ยถอดเสื้อดิ
สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับผมมอสจากช่องมอส Channel เช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรดีอะเอางี้ทุกคนคือผมมีแผนที่จะแกล้งแนนอยู่แล้วอะคือแบบว่าพรุ่งนี้เรามีแผนที่จะไปเขาค้อกันนะครับคือพาแนนไปถ่ายงานแล้วก็แบบพักผ่อนไปในตัวด้วยนะครับทุกคนก็มันเป็นคลิปที่ต้องบอกว่ามันโหดมากทุกคนมันไม่มีใครเคยแกล้งแบบนี้แน่นอนอะผมเลยไม่อยากเปิดคลิปตอนที่เราถึงเขาค้อเพราะว่ามันอาจจะมีการวุ่นวายไม่ได้เตรียมตัวอะไรเงี้ยคือขอเปิดไว้ก่อนเลยได้ไหมก็คือว่าผมจะทำคลิปแบบว่าขอแนนมีอะจุดๆๆอะไรเงี้ยขอแบบขอแนนมีอะไรด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแนนอาจจะไม่สงสัยหรอกทุกวันเนี้ย ต้องบอกว่าบ่อยนะบ่อยบ่อยเลยอะบ่อยมากทุกคนคือแบบ มันมีความยังฟิตอยู่อะนั่นนะพอมีอะไรกันนะมันรู้สึกดีมากเลยทุกคนคือบ่อยมากอะแนนอาจจะไม่สงสัยผมหรอกผมเห็นแนนมันกินยาอยู่ตัวหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นยาตัวนี้แหละที่ทำให้แบบภายในผู้หญิงมันดูกระชับนะครับแต่ทุกคนอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ดูเลยเพราะว่าแนนนะชอบกินตอนก่อนอาบน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะกล้องตั้งให้ทุกคนได้ดูเลยว่าที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหมมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่แนนกินบ่อยมากนะครับและเดี๋ยวแผนการแกล้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนรอดูพรุ่งนี้
5 minutes later.
ไปกวาดบ้านบ้างนะแมลงเม่าเต็มไปหมดเลย
ทำไมอ่ะ
ก็แมงเม่าเต็มไปหมดเลยไง
นี่ไง
โอ้ยทำไมลกจังของไม่ได้เก็บ
จะไปไหน
อาบน้ำมาสิ
ง่วงนอนแล้วไง
ไม่ได้ง่วงก็จะอาบน้ำ
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
กินยา
ยาอะไร
อะไร ถามทำไมเนี่ย
ภาพตอนนี้ครับคุณอยู่กับรายการ MAMMOS ไลฟ์สดนะครับโอ้โหคุณทำอะไรอยู่เนี่ย
แล้วคุณจะทำอะไรคุณถ่ายอะไรเนี่ยคุณถ่ายอะไร
เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
ทำอะไรก็จะไปอาบน้ำ
ไม่ใช่กินอะไรเมื่อกี้เนี้ย
กินยา
ยาอะไรไหนดูดิ
อืม
ยาอะไร
ก็ยาที่แนนกินทุกวันไง
ยาอะไรล่ะ
จะต้องอยากรู้เนาะ
อยากรู้ว่าจะทำรายการนี้
เนี่ย ยาหลี่ฟู
เฮ้ยว่าแล้วกินบ่อยเหรอ
ทำไม
เฮ้ย
กินทุกวันก็ปกติมันก็กินทุกวัน
จริงปะเนี่ย อ่างไหนรีวิวให้หน่อย
แล้วถ่ายทำไม
ไม่รีวิวให้น้องๆให้ดูหน่อยว่าเนี่ยสมมติว่าอยากให้มีแฟนแบบกระชับภายในได้แบบเนี้ยทำยังไง
ไม่ทำไมถึงให้แนนรีวิวเพราะอะไร
ก็อยากให้รีวิวมันอยู่ในการรายการของ MAMMOS แล้วตอนเนี้ย
จะต้องมาพูดใช่ปะเนี่ย
นิดนึงนิดนึงอ่ะ
ไม่มาจะไปทำคลิปอะไร
คลิป vlog มอสจะพรุ่งนี้พานายไปเที่ยวไง
แล้วทำไมจะเกี่ยวอะไรกับยาที่แนนกินนะ
คือมอสบอกไปแล้วว่ามอสอยากให้แบบเผื่อใครอยากมีแฟนที่แบบกระชับอะไรเงี้ย
มันจะบอกว่าแนนกระชับ
ใช่กระชับมากๆ
เอาดีๆ เอาดีๆ
tie-in ให้หน่อย
จะแกล้งอะไรเนี่ยปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่แกล้งไม่แกล้งแน่นอนแค่รีวิวให้มอสหน่อย
อ๋อเหมือนแบบว่าบอกต่ออะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่อันนี้
ก็คือยาตัวเนี้ยชื่อว่ายาหลี่ฟูเป็นของรุ่นพี่คนนึงที่แนนรู้จักแล้วคือแนนก็ซื้อมาลองกินดูได้พักหนึ่งแล้วแหละแนนก็กินแบบว่าเวลาก่อนนอนแต่ส่วนใหญ่แนนจะชอบกินแบบเวลาก่อนไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือถ้าเกิดลืมก็กินก่อนนอนแต่จะกินทุกวันเลยกินวันละ2 เม็ด
อ่า
ซึ่งยาตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่องของอกฟูรูฟิต
เฮ้ย
เฮ้ยก็คือทุกคนก็คือคนเราอะเวลาที่แบบอยู่ด้วยกันกับแฟนทุกวันอะ
อืม
แบบเวลาแบบว่า เนี่ยกันอะมันก็จะทำให้แบบว่าคือมันบ่อยแล้วมันอยู่ด้วยกันทุกวันอะมันก็จะทำให้แบบว่าไม่เหมือนเดิมอะนึกออกปะนึกภาพออกปะว่ามันจะแบบว่าไม่ฟิตกระชับเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบมีขยายบ้างก็คือตัวเนี้ยนอกจากจะแบบว่าเป็นยาบำรุงเรื่องนั้นแล้วก็สำหรับปัญหาผู้หญิงที่ในเรื่องของตกขาวมีกลิ่นปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้หน้าอกแบบว่าฟูกระชับอะไรเงี้ยอย่างแนนอะก็คือเป็นคนที่ทำหน้าอกมาก็จริงแต่คือบางทีอะมันแบบไม่ได้ยกกระชับไม่ได้เต่งตึงขนาดนั้นแต่ว่ายาตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของแบบว่าหน้าอกเต่งตึงได้ดีด้วยแล้วก็ปัญหาในเรื่องของตกขาวอะไรเงี้ยปัญหาของผู้หญิงซึ่งผู้หญิงหลายๆคนอาจจะรู้ดีก็ในกินตัวเนี้ยคือหายแล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องนั้นเลยแล้วก็ช่วงเนี้ยมอสก็แบบว่า
อ่า อืม อ่า อืม อืม ฮะเนี่ยไม่ต้องพูด
ก็ได้
เออ
5 minutes later.
แล้วคือตอนเนี้ยทางแบรนด์นะคะเขามีโปรโมชั่นราคา390 บาทคือซื้อ1แถม1นะคะในราคา390 บาท390 บาทเองนะคะทุกคนก็คือมันเห็นผลดีมากสำหรับแนนนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะทุกคนสามารถทักไปสอบถามไปที่เพจนี้นะคะเพจตามที่แนนให้ไปเลยหรือว่า Facebook นี้เลยเขาจะมี3ช่องทางนะคะให้เลือกสั่งซื้อนะคะทุกคนสามารถแอดไลน์แอดนะคะเข้าไปที่ @collarich นะคะ @collarich นะคะ @collarich นะคะแอดกันเข้าไปสอบถามได้เลยนะคะเรื่องของผู้หญิงนะคะไว้ใจหลี่ฟูค่ะทุกคน
อืม
คือแค่เนี้ย
แค่นี้แหละ
คือจะต้องให้รีวิวไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไงตอนไปอะไรเงี้ย
คืออยากจะบอกต่อทุกคนว่างั้นแบบ
ใช่
แฟนกูมีของดีอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จบแล้ว
อืมจบแล้วไปอาบน้ำไป
5 minutes later.
Hey, True, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Oh yeah. If you broke but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're ballin', buying bottles, then say.
5 minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผู้ชายแล้วก็เดินทางมาถึงห้องแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้แนนกำลังถ่ายรูปกับผู้หญิงอยู่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะให้ หน่วยสอดแนมเราอะ แอบอยู่ใต้เตียง
เฮ้ยพี่จะฉายหนังโชว์ผมเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย ผมว่านะเรื่องเนี้ย
อ้าว มันก็ธรรมดา
ไม่ค่อยถนัดใช่ไหม
ไม่ถนัดเดี๋ยว
ไม่ค่อยถนัด
save ข้อมูลไปลงข้อมือเอา
อ้าว
เคยชาวอไปแหละ
เออปกตินี่คือ ชาวอหรือเปล่า เราชอบหรือเปล่า
ไม่ชอบไม่ชอบ
เอ้าแล้วพี่ตั้มมาพี่ตั้มมา
เออพี่ตั้มล่ะ
เออเดี๋ยวก่อนเราพี่ตั้มก่อน
พี่ตั้มมา
ชักวอเหรอ
ฝนตกฝนตก
ก็คือแบบว่า คือแผนเราอะเข้าใจว่า
ครับ เฮ้ย
แผนเราอะเราจะให้แบบว่า สมมติว่าพี่จะให้แนนเข้ามาใช่ไหมแล้วพี่ก็จะบอกว่าพี่แนนวันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม เออ
ใช่ปะล่ะ
อ่าเออ
แต่แบบพอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปั๊บเดี๋ยวพี่ให้พวกเต้ยเอิร์ธพี่ตั้มตาจ้อย
ให้ผมเข้ามายัง
ก็เดี๋ยวแอบใต้เตียงเลย
แอบไปเตียงรอเลย
แอบใต้เตียงรอเลย
อ๋อได้
แล้วพี่จะบิ้วอารมณ์ไง
อืม
พี่จะวัดใจแนนดูว่าเอ๊ะทำไมหายใจไม่ค่อยออกวะ
อากาศมันแน่นนะ
แน่นนะ
อากาศไม่ดีปิดประตูไว้ไง
มันมีหมอกมีคน
ให้เหนื่อยเหมือนกันมาเล่นนะ
เล่นไปอย่าไปท้อนี่ไปทำแล้ว
เออ
มาแล้วพี่ตามมาแล้วครับ
เอาดิเอาดิพี่
นี่มานี่มา
ถามตรงเลย
ว่า
พระรามหกจริงเปล่า
ฮะ
พระรามหกเรื่องจริงไหม
พระรามหกไหมพระรามหกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วพระรามเก้าเยอะกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยว่ามันจริงนะ
พูดถึงอะไร
ผู้หญิงนี่นะ
ทำทำไม
ก็วันนั้นที่เล่าให้ฟังอ่ะ
เออโอ้พี่นอนอยู่พระรามหกเอ้ยตอนนั้นพี่ไปเที่ยวพระรามหกนะอุ้ยทีอาสามคน
ที่พี่ตามเล่าให้ฟังอ่ะ เอา
อีกคนนึงดูดนมพี่อีกคน
โอ้อีกคนนึง
โอ้ยอย่าให้พูดเลย
แล้วเป็นไงผลสูงนมแล้วเป็นไง
เสียวที่ทีนี้คนลุกโดนปลายา
จริงไหมเนี่ย
เออ
พี่ตั้มโดนป้ายยา
เออผู้หญิงอะ
มึงรู้มึงเดี๋ยวมึงรู้ก็ได้ไง
ผู้หญิงเอายาพิษป้ายหัวนมไหมเออ
เปล่า
ปั๊บ
ไปจับดูดซะเรียบร้อยหลับ
เลียปั๊บ
เออ
ทีนี้จะพอตื่นนะ
แล้วก่อนเข้ามาเป็นไง
อ่ะ
พอตื่นมาจะไปแจ้งความจะไปบอกยามว่าเอ้ยอีพี่คนนี้มันหลอกลวง
เฮ้ย เฮ้ย
ยามหลับทั้งหมู่บ้านเลยทีนี้
เฮ้ยทำไมยามดูดก่อน
ยาวดูด้วย
โอเคเขาเลย เดี๋ยวให้พวกเนี่ยเหล่าดาราของเรานะฮะ
เฮ้ยขนาดนั้นเชียว
ใต้เตียงนะห้ามทำเสียงนะเดี๋ยวเนี่ยมันรู้
ได้
แต่เตียงเนี่ย
นะพี่ใต้เตียงเนี่ย
เขาจะมาฉายหนังให้เรา
แล้ว
หนังสด
พอแบบว่าถ้าผมบิ้วแนนจนแนนมีอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเอาดิเอาดิออกมากันเลย
อาจจะแบบพุ่งออกมาเลยนะ
ออกมาเย้เลยเออบุกไปเลย มาดูหน้า
พี่แอบ ตู้เสื้อผ้าได้ปะ
ฮะ
ตู้เสื้อผ้า
มีปะไม่มี
บริหารที่แอบเอามีเยอะ
ก็อย่างวันนั้นที่พี่ไปแอบมาพี่จะทำตามที่พี่เคยทำอ่ะ
พี่แอบมากเลยในม่านอะตอนนั้นอะ
จ้ะ
เนี่ยแบบนี้เลยเนี่ย
ที่เวลาพี่บอกผัวเขามาแต่ว่าพี่แอบอยู่อ่ะ
เนื้อแอบห้องน้ำ
แสดงว่าแต่ละคนเคยมีประสบการณ์การแอบ
เอ้า นั่นแหละยาวอีกแล้วกันได้ยาวแล้ว
รู้ก่อนเลยแต่ว่า
พี่ พี่ตอนกับผัวมันตอนเช้าอ่ะจำได้เปล่า
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เตรียมตัว
ก็เอาเรื่องจริงมาล้อเล่นรู้
5 minutes later.
พี่บอล เนียนนะ
อุ้ยฝนตกหนักเลยอ่ะ
อะไรนะ
เนียนนะ
เฮ้ยเออดีดีดีพี่ตามตรงไหนอะ
บ้านกันที่บ้านกัน
เอาตรงม่านคนนึงไหมล่ะจะได้จ้อยจ้อยจ้อยม่านไหมม่านเออ
ไม่ใหญ่หมดแล้ว
เพราะมันเต็มอ่ะเดี๋ยวรอแนนมาเดี๋ยวพี่จะบิ้วเลย
เนี่ยอาจารย์จ้อยนอนเป็นหมอนข้างอยู่กับเขาเนี่ย
โอ้โห
กูอยู่ไหนกูเสื้อขาวกูน่าจะอยู่กลางบ้านได้ว่ะกูว่า
เราถอดเสื้อก่อนนะ
นะเนาะกูว่างั้นเลย
เสื้อเปื้อน
เดี๋ยวเดินไปอยู่ข้าดิ
เขาก็ยอดอ่ะเดี๋ยวเขาไปต่อข้างในตอนนี้เก็บไปเล่นก่อนเก็บไปเล่นก่อน
ถอดไม่ได้
ไม่ลำบากว่ะ
แก ถอดข้างในผมถอดไปเลยแต่แกบอกไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยจ้อยไปดิมันมี
ไป
กูทำไมเหรอ
เดี๋ยวหยุดเอาแล้วครับตอนนี้
ปกติไม่ค่อยอย่างนี้เลยนะ แกไปเพียงขนาดนอกจากผัวเขามา
และตอนนี้ เราอยู่ที่เกาะแอฟริกานะครับ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
5 minutes later.
เฮ้ย นั่ง
บรรยากาศได้วะ
แม่ยังทันทำอะไรเลย คือ
เอา
มอสอะ คือมอสไหนๆมาแล้วอะ
ทำไม
คือมอสอยากเปลี่ยนบรรยากาศอะ
เอาเราก็เปลี่ยนทุกที่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ยตอนนี้ได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะลงไปไหนกันอีก
ใครจะลง
เอาก็พวกคน อื่นไง
พวกใคร
ก็พวกเตยพวกอะไรเงี้ยเพื่อเขาจะลงไปไหนกันไงไปหาอะไรกินไง
เต้ยยังไม่ลงมาเลยลงแล้วมั้ง
เอาก็นี่ก็รีบไปไง
กลัวใครไม่มีใครเห็นหรอก
ไม่ใช่ไม่ได้กลัวคนเห็นแต่คือกลัวคนอื่นเขาจะมารอเราแค่แบบสองคนไง
แป๊บเดียวมา5 นาที
โอ้ไม่เอามันน้อยไปอ่ะ
เอาไหม ปิดไหมปิดไหม
เอาแค่เงียบๆพอได้ปะ
จริงไหมเนี่ยขอแป๊บเดียวเอาแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริง ได้ไหม เนี่ยทั้งสามที่เรายังไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่มา
ไม่ ไม่เอาเลยไม่ชอบแบบว่าแป๊บเดียวอ่ะ
ไม่อะ ชอบนานๆ
อืม ก็นานๆเหมือนที่บ้านอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริง
เอาเวลามีอะไรมอรู้สึกยังไง
ทำไมต้องถามเนี่ย
อยากรู้เวลามีอ่ะ
อ่ะก็เวลาตอนนั้นมันก็
ก็อะไร
รู้เองไง
อ๋อเอาไหมล่ะจริงๆขอแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวอย่าลงไปกินกาแฟละ ได้ไหมได้ไหมมอสขอ
ไปปิดประตูก่อนได้ปะ ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่ามีคนเดินมาตามอะล็อกด้วย
กลัวใครเห็นนะจริงๆได้ไปนอนรอ
ล็อกประตูด้วยได้ไหมล่ะ ให้นอนนอนรอเลยเหรอ
เออ
ไม่บิวหนูเลยเหรอ
เดี๋ยวให้บิวคนมันเหนื่อยบิวอะไรล่ะ
อ่ะแล้วก็อยากเออ
เดี๋ยวบิวก็ได้เดี๋ยวปิด ไหนก็รอนี่เลย เรื่องจริงแท้ๆแหละ เออ
เอาแบบเปิดหน้าต่างนิดนึงอะเงี้ยเงี้ยไม่นิดนึง ให้มันแบบได้ feel ฝนกำลังตก
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวคนแอบดู
เออก็นิดเดียวไง
เออเดี๋ยว
เออปิดประตูแล้วก็แง้มหน้าต่างดีกว่าใช่ปะ
อ๋อข้างบนเนี่ย
ใช่เพราะว่าหน้าต่างเห็นพอดี
โอเคมา
เอาปิดให้หมดดิ
กลัวอะไรไม่มีใครเห็นหรอก
เอาถ้าเกิดมีคนมาตามทำไงอะ
ก็ล็อกประตูไง บอกว่าใส่เสื้อผ้าอยู่แต่งตัวอยู่ เห็นไหม
แต่หน้าต่างเปิดนะเปิดอันขาวๆแหละ
อยากเป็น feel ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ก็มาดิ
ได้ เนี่ยไม่ถอดเลย
เอาจะรีบถอดไปไหนอะ
ทำไม
มันไม่บิวเลยเหรอ
<laughs> บิวอะไรเล่า
โอ้ยถอดเสื้อดิ ว่าอย่าลีจะเคาะทำไม
เพิ่มความแข็งแกร่ง
ไม่ต้องเคาะถอดดิ
เออโอเค
ถอดอีกเยอะ
Surprise, motherfucker.
อันนี้ ดูเออดิ
อันนี้พร้อมแล้วนะ
ดูดิ
เปิดประตูแง้มๆหน่อยจะได้บรรยากาศฝนตกกับทุกคน
ทำไมมันไม่เห็นวะ
นี่มาตั้งกล้องไว้ดูดิ
เอานี่เอา
อะไร
เดี๋ยว กางเกงไหน
เนี่ยมาตั้งกล้องไว้โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ เฮ้ยเจ๊เอิร์ธเหรอไอ้ที่จังไรเนี่ย ผมคิดแกล้งแนนโอ้โหดูดิผู้ชายเต็มเลยอ่ะ
โหผู้ชายเต็มห้องเลยอะ
โอ้โห นี่ตื่นเต้น
ไอพวก
ตื่นเต้น
ไอพวก
เนี่ย
ไอพวก
ร้องเพลงตั้งแต่ได้เจอกับพ่อเจ็บแต่
แต่ ไอ้ทำไมเต้นกบเกลื่อน
นะ
ไปเปิดแง้มประตูหน่อยจะได้บรรยากาศฝนตกนี่มอนไม่บิวหน่อยเลยเหรอ
ไม่ต้องพูด
นี่
เออเล่นอะไรวะเนี่ย
นั่นแหละ
แง้มแง้มพอนะอะไรนะแง้มพอนะ
โอเคทุกคนคลิปนี้นะครับผม
ทุเรศว่ะ
คลิปนี้ต้องขอบคุณทุกช่องด้วยแล้วกันนะครับนะฮะมีช่องอะไรบ้างนะครับ
ครับ
New Day นะครับแล้วก็ช่องอันไงจากใครหลักนะครับแล้วก็สมใจอยากนะครับผมแค่นี้แหละ
ครับผม อีกช่องนึงอีกช่องนึง
ฮะ ทำช่องเหรอ
อ้าว
ช่องอะไร
ทำแล้ว
ชื่อเรื่อง
กำลังคลอดเลย
ช่องคลอดช่องคลอด
ชื่อเรื่องว่า
จัดจ้อย
โอเคทุกคนแค่นี้ก็
ครับผม
ฝากไว้คลิปหน้าแล้วกันนะเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
น่าเกลียดว่ะ